10. การไม่ทำบาปทั้งปวงเป็นสุข คือเว้นบาปโดยเด็ดขาด ด้วยเสตุฆาตวิรัต คือ ละบาปด้วยอริยมรรค ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เมื่อบาปอันเหตุแห่งทุกข์ไม่เกิดขึ้น ความไม่เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นความสุข การไม่ทำบาปนำความสุขมาให้ด้วยประการฉนี้ เรื่อง นี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณกุฎีในป่าใกล้หิมพานต์ ทรงปรารภมารมีเรื่องย่อดังต่อไปนี้ เรื่องมาร ได้ยินว่าในกาลนั้น พระราชาทั้งครองราชย์โดยไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรม เบียดเบียนราษฎรให้เดือดร้อน พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นมนุษย์ทั้งหลาย ถูกเบียดเบียนอยู่เช่นนั้น ทรงดำริด้วยพระมหากรุณาว่า เราอาจหรือไม่หนอเพื่อครองราชย์โดยธรรม ไม่เบียดเบียนเองไม่ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ชนะเองไม่ให้ผู้อื่นชนะ ไม่เศร้าโศกเองไม่ให้ผู้อื่นเศร้าโศก มารผู้มีบาป ทราบปริวิตกอันนั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วดำริว่า พระสมณโคดมดำริว่า อาจหรือไม่หนอเพื่อครองราชย์ พระสมณโคดมใคร่จะครองราชสมบัติ ก็ธรรมดาว่า ราชสมบัติเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อพระสมณโคดมครองราชย์อยู่ เราจะได้โอกาส เอาเถอะ เราควรไปหาพระสมณโคดม ทำให้พระองค์มีอุตสาหะในการครองราชย์ดังนี้แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระสุคตเจ้า ขอพระองค์ทรงครองราชย์โดยธรรมเถิด ไม่เบียดเบียนเองไม่ให้ผู้อื่นเบียดเบียน มารท่านเห็นอย่างไรจึงกล่าวกับเราเช่นนี้ พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงมีอิทธิบาท วงเล็บเปิด คุณเครื่องให้สำเร็จความประสงค์วงเล็บปิด 4. ครบบริบูรณ์ทรงอบรมมาดีแล้ว หากทรงหวังเพียงแต่น้อมนึกเท่านั้นว่า ขอภูเขาหลวงนี้จงเป็นทอง ภูเขานั้นจะเป็นทองทันที แม้ข้าพระองค์จะช่วยเหลือพระองค์ทางทรัพย์สมบัติบ้าง เพื่อการครองราชย์ของพระองค์ พระศาสดาทรงให้มารสังเวชสลดใจด้วยพระวาจาว่า ภูเขาทองคำแม้สักสองภูเขาก็ยังไม่พอแก่ความต้องการของคนคนเดียว บุคคลทราบดังนี้แล้วพึงประพฤติอยู่ในสุจริต วงเล็บเปิด ไม่พึงทุจริตในการหาทรัพย์วงเล็บปิด บุคคลรู้แล้วเห็นแล้วว่าความทุกข์มีมาจากกาม ทำไมจึงน้อมไปในกามอีกเล่า เขารู้จักอุปธิ วงเล็บกิเลส ว่าเป็นธรรมเครื่องข้องอยู่ในโลกแล้วพึงศึกษาปฏิบัติเพื่อนำอุปธินั้นออกเสีย พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า มารผู้ลามก คำของท่านอย่างหนึ่งของเราอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นการปรึกษากับท่านย่อมไม่มี ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อัตถัมหิชาตัมหิสุขาสหายาเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่23ชื่อนาควรรควรรณนา รวม8เรื่องจบเพียงเท่านี้